พอดีโดยธรรมเนียมก็ต้องไปเทศ ก่อนสึก แต่ว่าไม่รู้จะเอาอะไรไปเทศ ใบลานที่นั่นก็เขาเขียนอ่านยาก เดี๋ยวไม่ได้นะหนังสือพี่สัพพะท่าน เมตตาให้มา อ่า เพราะท่านมาหาหลวงพ่อก่อนฉัน นี่ก็ได้หนังสือ ใช่ ได้หนังสือตอบปัญหานั่นแหละเอามาเขียนลงในใบลาน แล้วไปเทศ นี่คือครั้งแรกที่รู้จักหลวงพ่อ จากตัวหนังสือที่คำว่านิพพานชาตินี้นั่นแหละ ไม่มี หมอเหนื่อยไหม ไปยกระฆังเขาเหนื่อยไหม
ไม่ไม่ยกระคำสวดชยันโตครับ
สวดชยันโต
เป็นตัวแทน
อืม อืม อ่าวัฒนานะจ๊ะอ่ายินดีเลยจ้ะแข็งแรงนะโยมนะ เลยนะจ๊ะ อืมอาทิตย์ละลึกนะจ๊ะ เออ อ่าอ่าโยมเนี่ยนะ ฝากฝากให้ อันนี้เหรียญนึงอ่าแถมแถม ปุจฉาอะไรดีกว่าหมอ
ไม่มีโพยครับพี่ แต่ว่าพุทธาไปไปก่อนนะ
ปุจฉาไม่ต้องใช้โพยแล้ว หมอสงสัยอะไรล่ะหมอถามมาเลย อ่าทีละเล็ก
ก็หลวงพ่อเคยเทศน์นะเกี่ยวกับ พรหมวิหารสี่ครับ แต่ทำไมหลวงพ่อล่ะ บางครั้งต้องบอกเราเนี่ย ต้องท่องพุทโธนะพุทโธไปเรื่อยๆแล้วก็ จะเอาพรหมวิหารสี่มาปฏิบัติได้ง่าย ในเกี่ยวกับเรื่อง โทสะหรือ โลภะอะไรก็แล้วแต่
อืม
ทำไมเมื่อเราจะเข้าใจ พรหมวิหารสี่ทำไมต้องท่องพุทโธทำไมนะครับ
หมอ เราถือพระพุทธเจ้าเป็นครูบาอาจารย์ใช่ไหมล่ะ
ครับครับ
การที่เรามีเป็นศิษย์ที่ดีเนี่ยเราก็ต้องนึกถึงครูบาอาจารย์เป็นที่ตั้ง ไม่ว่าเราจะทำอะไร
ครับ
เราจะคิดอะไรเราจะพิจารณาอะไรเราก็ต้องถึงพระพุทธเจ้าก่อน เพราะธรรมทั้งปวงที่เราได้รับรู้มาก็เป็นพระเมตตาของพระองค์ที่ทรงประทานให้เรา เป็นอันดับแรก
ครับ
หลวงพ่อเป็นผู้ที่มีความเคารพในพระพุทธเจ้าสูงมาก เรื่องครูบาอาจารย์เรื่องความรักกตัญญูกตเวทีต่อพระผู้มีพระคุณต่อหลวงพ่อเองเนี่ยพระพุทธเจ้านี่อันดับต้นเลย อันดับหนึ่งท่านยกไปเลย งั้นจะจะทำอะไรเขาจะบอกให้เราเนี่ยนึกถึงพระพุทธเจ้าก่อนนะ การบริกรรมภาวนาพุทโธพุทโธเนี่ยเราไม่ได้ภาวนาไปได้แค่อารมณ์อยากภาวนา แต่เราภาวนาเพราะเราคิดว่าสิ่งที่จะได้ต่อมาก็คือการได้ รู้ได้ยินได้ฟังพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าได้ง่าย พอเราคิดถึงพระพุทโธพระพุทโธเป็นที่พึ่งในใจของเรา การภาวนาเราไม่สามารถจะภาวนาอยู่ต่อเนื่องจนไม่มีเรื่องอะไรเข้ามาแทรกหรอกมันเป็นไปไม่ได้ บางเวลามันก็ต้องพักอารมณ์ถูกไหมหมอ ในช่วงช่วงเวลาที่พักอารมณ์ตอนนั้นนั่นแหละ เราก็เอา สิ่งที่เราจะจะพิจารณาโดยเฉพาะพรหมวิหารสี่เอามาคิด และที่น่าคิดที่สุดก็คือว่าพรหมวิหารสี่ของพระพุทธเจ้าเนี่ย หาประมาณไม่ได้ อ่าคนเก่งอ่า ทูเอ เก่งลุกนะ หาประมาณไม่ได้ ทีนี้เราเราจะเอาใครมาเป็นแบบละหมอเวลาเราปฏิบัติพรหมวิหารสี่ ตัวเราเองเราก็ยังเห็นพรหมวิหารสี่ไม่ชัด สมาธิเราก็ยังไม่พอที่จะเห็นพรหมวิหารสี่ได้ชัด แต่รู้แต่หลักๆว่าหนึ่งเราต้องมีเมตตา
อ๋อ
สองเราต้องมีกรุณาสามเราต้องมีมุทิตาสี่เราต้องมีอุเบกขาถูกไหมล่ะหมอ ทีนี้เราก็ไปคิดถึงความดีของพระพุทธเจ้าว่าพระองค์ทรงเจริญเมตตามาตั้งแต่ตอนไหน ถ้าเอาเฉพาะชาติสุดท้ายที่พระองค์ทรงได้บำเพ็ญกิริยาบารมีที่จะบรรลุเป็นพระพุทธเจ้าในองค์ตอนปัจจุบันนะนะ พระองค์ก็มีจิตเมตตามาตั้งแต่เยาว์วัย ไม่เคยคิดประทุษร้ายใครไม่เคยฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไม่เคยยินดีที่อยากได้ของใครไม่เคยทำวาจาที่เป็นของหยาบและวาจาที่เป็นโทษกับใครเลยแม้แต่คำเดียวพระองค์ก็ไม่ตรัส ทำไม เพราะว่า บุคคลที่จะเจริญพรหมวิหารสี่ได้ดีต้องเป็นคนที่มีจิต ที่สะอาดพอเมื่อเราจะมีของให้ใครถ้าของของเราสกปรกใครก็จะมารับของเราไป
ครับ
แต่ถ้าใจของเรามันมีความตั้งอยู่ในความสะอาดอยู่แล้วหมายว่าเราไม่ได้คิดเบียดเบียนใครนะไม่อยากประทุษร้ายใครเป็นอารมณ์อยู่แล้วนะทีนี้การให้ของเราในการที่เผื่อแผ่ไปอย่างบุคคลทั้งหลายเนี่ย พระองค์ในสมัยที่ยังเยาว์วัยพระองค์ก็มีจิตเมตตากระทั่งคนที่อายุอ่อนกว่าพระองค์อายุแก่กว่าพระองค์ความอ่อนน้อมถ่อมตนของพระองค์ก็มีแต่ทุกๆคน ไม่ได้หมายความว่าทรงเป็นลูกกษัตริย์จะต้องไม่ไหว้ยกมือไหว้คนอื่นไม่ได้ใครที่มีอายุมากกว่าพระองค์พระองค์ก็ยกมือไหว้ ความความที่จิตที่มีความละเอียดปราณีตในเรื่องของการไม่ทำความชั่ว การจิตมันก็พร้อมที่จะให้เสมอ มีเมตตาต่อคนต่อสัตว์เสมอแต่ถ้าเราไม่เคยเคยคิดจะระวังไม่ระวังความชั่วอะไรเลย เราจะฝึกเมตตาเนี่ยฝึกไม่ได้ผลหรอกหมอ ฝึกไปเราก็เหมือนเราท่อง แล้วเราจะเมตตาเราจะกรุณาเราจะมุทิตาเราจะอุเบกขานะผมเคยท่องมาแล้ว ท่องเป็นสมาธิเลย ขนาดเดินในตีนลอยจากพื้นเลยอะ ทำมาแล้วหมอพรหมวิหารสี่นี่แหละ แต่มันไม่ได้เป็นพรหมวิหารสี่ที่มันออกมาจากใจของเรา มันออกมาจากการที่เราบังคับให้ใจของเราคิดแต่สิ่งนี้เพื่อเป็นสมาธิ สมาธิในพรหมวิหารสี่มันไม่ได้เป็นแบบกระด้างเหมือนอย่างที่ผมเคยผมเคยเป็นมาก่อนสมัยยังศึกษาอยู่นะ แต่สมาธิที่ที่มันจะทำให้พรหมวิหารสี่มีความอ่อนโยนเนี่ยคือมันจะออกมาจากใจเรา ถูกไหมหมอเออใจเราไม่ว่าเราข่มใจเราได้เราบังคับใจของเราไม่ให้อาละวาดไม่ให้แสดงสิ่งที่ชั่วหยาบกับคนอื่นเขาให้ใจเรามีความอ่อนน้อมถ่อมตนจากผู้คนที่เป็นผู้อายุมากกว่าเราเขาเป็นพี่เราเขาเป็นพ่อเป็นแม่เขาเป็นป้าเป็นยายเราควรแสดงสัมมาคารวะกับเขาไม่ใช่ว่าแข็งกระด้างไปกับทุกๆคน เด็กก็อย่างนั้นผู้ใหญ่ก็อย่างนี้เราทำเสมอกันหมดไม่ได้ มันหมายว่าจิตเราไม่ฝึก เรื่องนี้ไว้ก่อน นั้นถ้าถ้าจิตของเรามันถูกฝึกในเรื่องของความอ่อนน้อมถ่อมตนมาดี ความอ่อนโยนในจิตใจในการที่พร้อมที่จะให้คนอื่นได้ความรักความเมตตาเนี่ย มันต้องมีแน่ เกิดขึ้นโดยออกมาจากข้างในของเราเลย แต่การที่ออกมาจากข้างในทำไมเราจะต้องตั้ง ที่หลวงพ่อบอกว่า เธอต้องภาวนาพุทโธนะ ก็เพราะว่าถ้าไม่มีสมาธิกำกับ ใจของเรามันก็จะเผลอเลยในความตั้งใจที่จะฝึกพรหมวิหารสี่
ครับอ๋อครับ
ถูกไหมหมอเพราะพรหมวิหารสี่ถ้าเอาอย่างท่องแบบที่ผมท่องมาเป็นสมาธิได้จริงแต่มันไม่ใช่พรหมวิหารสี่ที่มันมีผลกับใจเรา
ครับครับ
มันมีผลเพียงแค่มันกดใจเราไว้เฉยๆนั่นมันจึงไม่ใช่พรหมวิหารสี่ อย่างอื่นก็ได้มันมีสภาพเดียวกันคือกดไว้ถูกไหมหมอ
ครับ
ถ้าพรหมวิหารสี่จริงๆมันต้องออกมาจากภายในใจเรา ความเยือกเย็นความนุ่มนวลอ่อนโยนมันต้องมีแต่บุคคลและคนและสัตว์ทั้งหลาย อย่างนี้เรามีพรหมวิหารสี่ ถึงต้องภาวนาว่าพุทโธไงหมอ เพราะว่าบารมีพระพุทธเจ้าเนี่ย ครอบคลุมให้ใจของเราเนี่ยเย็นสงบ ทำให้ความฟุ้งซ่านของจิตของเราเนี่ยมันลดน้อยเพลาลงไป นิวรณ์ก็จะเข้าแทรกเรายาก กรรมเล็กกรรมน้อยหรือกรรมอะไรที่จะมาดลใจให้เราคิดชั่วตอนนั้นหมายความว่าจะมีกิเลสมารเข้ามาดลใจเรา มีเทพบุตรมารหรือมีพวกเราพญามารลูกน้องพญามารจะมาดลจิตดลใจให้เรามีความคิดอยากจะ ทำลายความสุขของคนอื่นคิดอยากจะเอาของคนอื่นคิดอยากทำลายชีวิตของคนอื่นอย่างนี้เป็นต้นหมอ มันเข้าไม่ได้ ตอนนั้นบารมีพระพุทธเจ้าคุมเราอยู่ เพราะเราปรารภพระพุทธเจ้าเป็นสำคัญ ถูกไหมล่ะหมอ
ครับ
นั้นการขึ้นต้นในการภาวนาด้วยพุทโธหรือว่านึกถึงพระพุทธเจ้าไม่ว่าเธอจะภาวนาอะไรก็ตามอย่างสัมมาอรหังพระอรหังหรือว่าสัมสัมมาสัมพุทโธอะไรก็ตามแต่นะ ก็หมายเอาว่าเราอยู่ในอารมณ์ที่คิดถึงพระพุทธเจ้าเป็นที่ตั้งเป็นอารมณ์ ระหว่างนั้นเราได้ทั้งหนึ่งหนึ่งก็ได้พระพุทธเจ้าปกป้องคุ้มครองเรา ไม่พวกกิเลสมารเทพบุตรมารไม่พวกเราพญามารมาแทรกแซงใจของเราให้คิดชั่ว ถูกไหมหมอ ยามนั้นก็เวลาตั้งสมาธิดีแล้วอารมณ์มันก็จะมีความดื่มด่ำไปกับความศรัทธา ต่อครูบาอาจารย์คือพระพุทธเจ้า หลังจากนั้นเวลาเราตื่นไต่ตรองพิจารณาลงไปในเรื่องของความเมตตาต่อคนต่อสัตว์ทั้งหลายมันไม่เป็นการท่องแล้ว มันเป็นการดู ดูแบบดูอย่าง แบบอย่างที่พระพุทธเจ้าทรงได้กระทำ แบบอย่างที่พระองค์ทรงเสียสละและละความสุขส่วนพระองค์ซึ่งอย่างเราเนี่ยหวังมากเลย หวังอย่างพระองค์นี่มีครบทุกอย่าง จะเป็นจักรพรรดิปกครองโลกก็ยังได้ แต่ว่า พระองค์กลับไม่สนใจสิ่งเหล่านี้เลยแต่ว่าพระองค์ต้องมีความเมตตาสูงมาก ที่เสียสละพระองค์ลงไปเพื่อจะไปช่วยให้ทุกคนไม่ว่าเป็นใครก็ตามแต่ให้มีโอกาสพ้นทุกข์ได้พ้นจากการเกิดการแก่การเจ็บการตายได้นี่น้ำพระทัยของพระองค์มีกำลังใหญ่ไหมล่ะหมอ มีกำลังใหญ่ ภาวนาพุทโธน่ะดีแล้วที่หลวงพ่อท่านบอกนะถูก เป็นสิ่งที่สุดครูบาอาจารย์ท่านเก่งมากเพราะทำให้เรามี มีการคุ้มครองมีความระลึกนึกถึงบุคคลผู้ที่เป็นตัวอย่างและเราทำให้เราเข้าถึงความเจริญในพรหมวิหารสี่ได้ง่าย
แสดงว่าพวกที่ยังไม่คล่องในพรหมวิหารสี่ก็ต้องพุทโธก่อนใช่ไหมครับ แต่ว่าพวก พระอนาคามีเนี่ย ท่านก็คล่องในเรื่องไม่มีความโกรธใช้พรหมวิหารสี่คล่องเลย อย่างนั้นก็แค่ยกเว้นไม่ต้องทำพุทโธก็ได้ใช่ไหมครับเพราะว่าพระอนาคามีเนี่ย ถ้ามีใครด่าเขาเนี่ยเขาใช้พรหมวิหารสี่ตัดเนี่ย
ไอ้ที่ความหมายของน้องนะก็หมายความว่าพระอนาคามีไม่ต้องภาวนาพุทโธก็ได้ใช่ไหมครับ
ทันที ใช่ครับ
ไม่ต้องภาวนาก็ได้เพราะอยู่ในใจของพระอนาคามีเต็มเต็มอยู่แล้ว
อ๋อ
นั่นคือสิ่งที่มีอยู่ในใจนั่นจะเป็นพระอริยสาวกขั้นพระอนาคามีได้ยังไงล่ะหมอ
ครับเข้าใจแล้ว
ไอ้ส่วนที่ใช้พรหมวิหารสี่เพื่อดับในเรื่องของความโกรธพระอนาคามีไม่ได้ใช้
ครับ
พระสกิทาคามีใช้ พระโสดาบันใช้แต่พระอนาคามีไม่ได้ใช้
ใช่ครับ อ๋อ
พระอนาคามีใช้เรื่องความเห็นถูกตามความจริงว่าสิ่งที่เขากำลังเป็นอยู่ไม่ใช่เขา
อืม
ไม่ใช่ตัวเขา เขาไม่ได้เป็นคนกระทำสิ่งนี้ให้เกิดกับเรา เขาก็เป็นเพียงแค่กายเราก็กลายเป็นของสกปรกเหมือนกัน สิ่งที่เป็นจิตเจตนาเนี่ยก็คือความตั้งใจ
ครับ
ที่เห็นว่าไม่ใช่มีอะไรแล้วเป็นทุกข์ไม่เป็นไรเราเป็นทุกข์กับใครทีนี้
ครับ
ผลมันก็คือว่าเขาไม่ต้องไปคิดเรื่องให้อภัยทานเลยหมอ
ครับครับครับ
โอ้จริงๆนกเอี้ยงมันต้องบินนะหมอไม่ใช่คาน คานละหมาเว้ยเฮ้ย
เขาไม่ถูก
เอาไม่ถูก
คราวที่แล้วล่าสุดน้ำท่วมเข้าหลัง
เออเอาหลัง <laughs> ตอนนี้เข้าข้างหน้าวะ
บอกว่า โอ้ยพอดีเสร็จงาน
และเออเจริญเจริญนะสาธุนะ เอารับนะ
ผ่านมาหลายทีเห็นคนเยอะ
ไม่กล้าเข้ามา
ตอนน้ำท่วมเราอดเขาคนเยอะเราไม่อด
เราไม่อด
ต้องติดสบาย
สาธุนะโมทนาบุญนะ
ให้มาดูเส้นทางแล้วเดี๋ยวจะเสด็จมาแล้ว ได้ไหม
อ่ะ
ไม่ไม่ปฏิเสธเลย
ห้ามปฏิเสธสิ ของคดีห้ามปฏิเสธ
ขอบคุณครับ
เออ
อ่า
เออดีๆด้วยโมทนาสาธุ อ่าโมทนาบุญนะ สมปรารถนาทุกอย่างนะจ๊ะ
โอ้ศักดิ์สิทธิ์
ทางชาตินี้ง่ายๆนะ เออโมทนาเว้ย
โอ้ศักดิ์สิทธิ์
อ่าโมทนานะจ๊ะ ที่ระลึกนะ เออ เรื่องฟาร์มแล้ว
ผมผมเข้าใจเลยครับ
เออน้าหมอเข้าใจ
ทีนี้มีงานในพรหมวิหารสี่ อย่างเราบอกว่าอัปปมัญญา อัปปมัญญาหมายถึงว่า แผ่ไปทั่วโลกพรหมวิหารสี่แล้วก็ให้ทุกท่าน เป็นสุขสุขขอให้เธอ อย่า เป็นศัตรูกับฉันเลยขอให้ท่านปราศจากทุกข์อะไรนั่นคือเราแผ่ไปไกลเป็นล้านแสนแสนกิโลเมตรใช่ไหมอัปปมัญญาอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ
เป็นยังไงครับพี่ฮะ
อปมัญญาหมายความว่าเราให้โดยไม่กังวลต่อชีวิตของเราเลย เพราะชีวิตของเราเรามีความสุขแล้วเราจึงสามารถไม่ต้องกังวลต่อความเป็นไปแห่งสังขารเราเลย เราจึงสามารถให้ได้โดยไม่รู้สึกอะไร แล้วให้ได้ทั้งหมดไม่ว่าเป็นใคร ถ้ายังประโยชน์กับคนและสัตว์ได้ไม่เกี่ยงว่าคนนั้นจะเป็นใครทั้งสิ้น
อืม อ๋อคนละอย่างที่ผมถามนะ
ครับนั่นอปมัญญา
ครับอ๋อ
อย่างนี้ยังมีปัญญา
ครับ
ไม่เป็นอปมัญญา
ที่พี่พูดเป็นอปมัญญา
อ่าเป็นอปมัญญาอปมัญญาคือไม่มีประมาณว่า สิ่งที่คิดอยู่ในใจเนี่ยไม่ได้ไปอะไรกับใครแล้ว เราไม่ได้ใส่ใจในความการให้ของเราแม้กระทั่งชีวิต ก็ไม่ได้มาคิดว่าชีวิตจะสำคัญกว่าสิ่งที่เป็นความสุขของคนอื่น และเราก็ไม่ได้เจาะจงว่าเป็นความสุขของคนนั้นเราจึงทำแบบนี้ความสุขของคนนี้เราจึงทำละร่างกายของเราเพื่อคนนั้นคนนี้ไม่มีเจาะจงกับใคร เราสามารถให้กับทั้งคนทั้งสัตว์ได้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเวลาไหน
แม้แต่เป็นอริของเราก็ให้ได้
ใช่ครับผม
อ๋อไม่ไม่เลือกเลย
ให้ได้มั้ง อ่า
ศัตรูแล้ว
แต่ว่าไอ้การที่เราไม่ได้กังวลกับชีวิตก็หมายความว่าเรามีความสุขกับในความเป็นใจของเราซึ่งเป็นชีวิตของเรา แต่สิ่งที่ร่างกายเนี่ยไม่ใช่ชีวิตของเรา เราก็เลยไม่กังวลกับมัน
ครับ
อ่า
อ๋อครับ
นั้นบุคคลที่อยู่ในสภาพยังมีสังขารอยู่เขาก็เป็นอัปปมัญอย่างอัปปมัญญาอย่างนี้หรือไม่มีสังขารจิตของท่านบริสุทธิ์หมดแล้วก็เป็นอัปปมัญญาได้เหมือนกันหมอ
อ๋อครับครับ ครับสรุปว่าอุเบกขาที่พูดผมผมวิหารพรหมวิหารสี่เนี่ย จะต้องมีเชื้อของเมตตากรุณาก่อนที่จะ อุเบกขาใช่ไหมครับต้องมาอย่างนั้นเลย
มันต้องอย่างนั้นหมอ
อ๋อเข้าใจแล้วครับ
มันต้องเดินเต็มเมตตาเดินเต็มกรุณาเดินเต็มมุทิตามันถึงจะไปชนอารมณ์ที่ว่ามันสุดแล้วไง
ท่าน อ๋อผมเข้าใจแล้วครับอันนี้เนี่ยเนี่ย
สุดกำลังเราแล้ว
ครับครับ
มันไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงแก้ไขสิ่งที่เป็นกรรมของเขาได้เราก็ถอยหลังรอจังหวะ ยังรู้เราเป็นไปอย่างนั้นเราก็รอจังหวะเออตอนนี้อย่าเพิ่งไปนั่นมันเลยนะอย่ามันกลับมาก่อน เราจะไปตีโพตีพายไปด่ามันไปว่ามันไปกระชากตัวมันมาจากที่มันกำลังเล่นอยู่นะเดี๋ยวมันก็จะไปกันใหญ่ อย่างนี้เป็นต้น
เพราะฉะนั้นบางคนที่ว่าฉันมีอุเบกขาและฉันเมตตาไม่ได้ต้องมีคำว่าเมตตากรุณานำก่อนถึง
มันต้องไปก่อนเต็มที่แล้ว
อ๋อครับเข้าใจแล้ว